สวัสดีครับแฟนๆ Team Tango ทุกคนผมแดนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสระดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Covid-19 ผมเห็นว่าตอนนี้ทุกคนกำลังค่อนข้างเครียดเรื่อง Covid-19 อยู่นะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับข้อมูลที่ผมได้ศึกษามาเกี่ยวกับ Covid-19 แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูในวิดีโออันเดียวกันเลย แล้วก็ผมก็จะมาพูดถึงการเตรียมพร้อมสำหรับ Covid-19 นะครับ สมมติว่ามันไปยาวๆแล้ว เราควรจะทำอะไรบ้าง แต่อยู่แล้วมันก็จะเป็นสไตล์ Team Tango มันจะมีการป้องกันตัว จะมีการพยาบาล จะมีเกี่ยวกับกักตุนอาหารนะครับผม แต่วันนี้วิดีโอเนี่ยผมจะเริ่มถึงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ Covid-19 ให้ทุกคนได้รู้เลยครับในวิดีโออันเดียวกันนะครับ แต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับ ผมเป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับผมซึ่งประวัติศาสตร์ก็สำคัญมากเกี่ยวกับไวรัสต่างๆ เราจะได้ดูในอดีตมันเคยเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ชอบศึกษาของพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วผมชอบเตรียมพร้อมผมก็เลยคิดว่าจากพลเรือนคนหนึ่งที่ศึกษาของพวกนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลกรองมาให้เป็นวิดีโออันเดียวกันเลยนะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ทาง Team Tango เรามีเสื้อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสื้อซีซั่น2ของ Team Tango ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็มีเสื้อซีซั่น1นะครับจะเป็นเสื้อสีดำแล้วก็มีซองปืนอีกด้วยถ้าสนใจนะครับผม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวเสื้อตัวนี้ pre-order มาไหร่นะเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลไปนะครับไม่ว่าจะเป็น add Line ของ Team Tango หรือว่า Facebook ของ Team Tango นะครับ Covid-19 คืออะไร Covid-19 เป็นโคโรนาไวรัสแบบหนึ่งนะครับโคโรนาไวรัสที่ผ่านมาในอดีตนี่เคยมีอะไรบ้างนะครับผมตัวอย่างก็จะเคยมีอย่างเช่น SARS หรือว่า MERS ทุกคนก็น่าจะรู้จักไวรัสทั้งสองอันนี้ดีเพราะโดยเฉพาะ SARS เนี่ยก็จะค่อนข้างแพร่เชื้อไปค่อนข้างเยอะในสิงคโปร์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหลายปีก่อนแล้วแต่ก็สามารถที่จะควบคุมได้นะครับผมโอ้บอกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้เราถ่ายวันที่ 30 เดือน 3 2020 นะครับข้อมูลอันนี้ที่ผมได้มาก็จะประมาณช่วงนี้นะครับสมมติว่าใครที่ดูในอนาคตเดือนถึง 2 เดือนไปอนาคตข้อมูลก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมโอเค Covid-19 ย่อมาจากอะไรนะครับง่ายๆเลย Covid-19 ก็ย่อมาจาก Corona Virus Disease 2019 นะครับผมไวรัสอันนี้นะครับผมเริ่มเดือนพฤศจิกา 2019 นะครับผมแล้วปัจจุบันนะครับผมมีคนที่ติดเชื้อแล้ว 600,000 คนเสียชีวิตไป 31,000 คน แล้วมี 145,000 คนที่หายจากโควิดไปได้นะครับผมนี่คือข้อมูลตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 3 2020 นะครับผมมาจาก WHO นะครับผม World Health Organization โควิดทำอะไรกับคนนะครับผมการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะมีอาการต่างๆนะครับผมแต่อาการส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาคนที่ติด Covid-19 เนี่ยก็จะมีการใกล้เคียงกับคนที่ติดหวัดปกติเลยนะครับนั่นก็คือมีการไอมีการปวดหัวมีไข้ขึ้น Covid-19 จะแยกออกระหว่าง Covid-19 กับไข้หวัดธรรมดาค่อนข้างยากเลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ออันตรายเนี่ย Covid-19 มักจะโจมตี ปอดนะครับผมกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอันตรายมีใครบ้างล่ะครับผมกลุ่มเสี่ยงอันตรายจะมีคนอายุเยอะนะครับผมคนอ้วนหรือว่าคนที่สูบบุหรี่นะครับผมหรือว่าใครก็ได้ที่มีภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำนะครับผมเราจะเห็นว่าคนที่เสียชีวิตซะส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับผมอย่าลืมว่าประเทศจีนนะครับผมจะเป็นประเทศที่คนสูบบุหรี่เยอะมากเลยแล้วประเทศอิตาลีที่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว 10,000 คนนะก็จะมีคนแก่คนชราค่อนข้างเยอะในประเทศนั้นคำถามต่อไป Covid-19 มีวัคซีนหรือยังหรือว่าเมื่อไหร่จะมีวัคซีนต้องเข้าใจนิดนึงเวลาเราจะทำวัคซีนสำหรับไวรัสแบบนี้มันใช้เวลานานมากสมมุติว่าวันนี้เขาเจอวิธีที่จะเป็นวัคซีนสำหรับโควิดแล้วอย่างแรกเขาต้อง test กับสัตว์เล็กๆก่อนอย่างเช่นหนูถ้าเกิดหนูผ่านแล้วนะครับต้อง test กับลิงถ้าลิงผ่านแล้วค่อยมา test กับมนุษย์ถ้ามนุษย์ผ่านแล้วแล้วก็สมมติว่า100เคสแล้วทั้ง100เคสหายจาก Covid-19 หมดหรือว่าเป็นวัคซีนที่ใช้กับ Covid-19 ได้ปั๊บเขาถึงจะเริ่มผลิตได้นะครับผมระยะเวลาจากเจอแล้วว่านี่คือวัคซีนของโควิดจนในที่สุด test ทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วก็พร้อมที่จะจัดจำหน่ายเนี่ยมันจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 18 เดือนนะครับอันนี้มันจะเป็นเบอร์ที่คร่าวๆแต่จะเป็นเบอร์ที่ผ่านมาใช้เวลาประมาณ 18 เดือนหลังจาก 18 เดือนแล้วก็ที่เราจะจัดจำหน่ายให้ทั่วโลกได้ก็อาจจะใช้เวลาอีก 6 7 8 9 ถึงอาจจะปีก็ได้นะครับถ้างั้นสมมุติว่าเขาสามารถที่จะเจอวัคซีนสำหรับโควิดได้วันนี้เลยก่อนที่เราจะได้วัคซีนนะครับผมอาจจะใช้เวลาเกือบ2ปีก็ได้นะครับถ้างั้นในระยะเวลาสั้นๆนี้อย่าหวังว่าเราจะมีวัคซีนกันเลยอีกอย่างหนึ่งทำไมไม่สมมติว่าเจอวัคซีนแล้วทำไมไม่ทดสอบกับมนุษย์เลยถ้าทดสอบกับมนุษย์ปั๊บเนี่ยมันมีหลายเคสที่สมมติเราทดสอบกับมนุษย์ปั๊บแล้วหลังจากนั้นมันกลายเป็นว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลดีก็เป็นอะไรที่อันตรายเขาก็เลยต้องค่อนข้างใช้เวลานานมากกว่าจะหาวัคซีนได้นะครับผมตัวอย่างที่ดีมากคือหนังเรื่อง Contagion ถ้าใครดูนะครับผมช่วงท้ายๆของหนังมันจะมีการหาวัคซีนแล้วก็เขาจะเห็นเลยว่าจะทำยังไงในการผลิตวัคซีนก็จะ test สัตว์ต่างๆก็จะ test กับมนุษย์อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นมีวัคซีนปั๊บเขาจะจัดจำหน่ายให้คนยังไงในหนัง Contagion นะครับเขาจัดจำหน่ายโดยการใช้วันเกิดครับผมอย่างเช่นทุกคนที่เกิด 17 มกราคมอย่างผมจะได้วันนี้แล้วก็เขาก็จะหยิบวันต่อไปคล้ายๆกับลอตเตอรี่จนครบทุกคนนะครับอาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยนี่ก็คืออย่าหวังว่ามันจะมีวัคซีนเหล่านี้ Covid-19 แพร่ยังไงล่ะครับผม Covid-19 เนี่ยแพร่ทางละอองนะครับผมที่อยู่ตามอากาศต่างๆนะครับผมสิ่งที่ผมหมายถึงคืออะไรก็คือสมมติว่าคนเราจามหรือคนเราไอหรือว่ามีเหงื่อออกมาแล้วก็เราสะบัดออกไปเนี่ยละอองพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดเข้าปากเข้าจมูกเข้าหูเข้าตาเข้ารูในอะไรก็ได้ในร่างกายเราเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะติดเชื้อ Covid-19 ได้นั่นคือเหตุผลที่ทางสังคมบอกให้เราอยู่ห่างจากคนอื่นประมาณ1เมตรเพราะว่าเขาได้ทำการคิดค้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ การจามของเราหรือการไอของเราเนี่ยละอองที่กระเด็นออกไปเนี่ยจะมีระยะเดินทางประมาณเมตรถึงเมตรกว่าๆก็เลยอยากให้ทุกคนอยู่ห่างกันประมาณ 1 เมตร ณเวลานี้นะครับผม Covid-19 ยังไม่ได้ airborne หมายความว่ายังไม่ได้แพร่ทางอากาศได้นะครับโอเคเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าโควิดคืออะไรนะครับแล้วก็มันแพร่ยังไงทำไมโควิดถึงอันตรายล่ะครับแต่คิดว่าสิ่งที่ทำให้โควิดอันตรายมากที่สุดเลยก็คือระยะฟักตัวของโควิดเนี่ยยาวมากเลยระยะฟักตัวของโควิดเนี่ยมันทำให้สามารถที่จะแพร่เชื้อได้โดยที่เราไม่มีอาการอะไรเลยสมมตินะผมติดโควิดแล้วผมไม่อยากติดเลยไม่น่าพูดเลยนะแต่สมมตินะเหมือนน้ำลายกระเด็นหรือว่าผมกินกาแฟแล้วผมวางกาแฟไว้แล้วคนอื่นเขาก็หยิบแก้วกาแฟผมไปดื่มสมมตินะคนในครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะติดโควิดได้ในช่วงที่ผมไม่มีอาการอะไรเลยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการไอเลยดูปกติเลยนะครับผมแต่ก็ยังสามารถที่จะแพร่เชื้อโควิดได้นะครับนี่คือความอันตรายของ Covid-19 ผมมีตัวอย่างอันหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากพูดถึงก็คืออีโบลาอีโบลาเนี่ยเป็นไวรัสที่อันตรายมากเลยเปอร์เซ็นต์การตายจากอีโบลานี่สูงมากคนที่เป็นในแอฟริกาตายกันเยอะมากเลยทำไมอีโบลาถึงเป็นไวรัสที่ไม่ได้แพร่ไปทั่วโลกนะครับผมเพราะว่าระยะ ฟักตัวในร่างกายเราอะสั้นมากภายใน 3 วันแล้วเขาจะเห็นผลแล้วว่าอีโบลาอยู่ในร่างกายเราตาเราจะเลือดออกหูเราจะเลือดออกชัดเจนมากเลยนะครับผมเขาเลยสามารถที่จะ quarantine คนที่เป็นอีโบลาได้ดีอีโบลาก็เลยไม่แพร่ไปทั่วโลกตรงกันข้ามเลยครับโควิดเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยว่าเป็นไวรัสโควิดนะครับผมเราดูเหมือนคนธรรมดาเลยเราอาจจะมีไอเต็มที่เลยอย่างเงี้ยนี่แหละเหตุผลที่โควิดอันตรายมากเลยนั่นก็คือระยะฟักตัวที่ค่อนข้างยาวเลยในเมื่อณเวลานี้เรายังไม่มีวัคซีนนะครับเราจะกำจัด Covid-19 ยังไงวิธีง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือ natural immunity หรือว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเองหลังจากที่เราได้ Covid-19 ครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเราจะมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับ Covid-19 ได้แล้วก็เราจะไม่ติดอีกนะครับผมจริงๆนะครับมันมีบางเคสที่มีคนที่ติดมากกว่าครั้งเดียวแต่นั่นเป็นสิ่งที่น้อยนะครับผมแต่ก็ต้องระวังไว้ว่าอนาคตโควิดอาจจะ mutate หรือว่าแปลงตัวเองแล้วก็เราอาจจะติดได้มากกว่า1ครั้งนะครับผมณเวลานี้นะครับถ้าเกิดเรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายพอนะครับผมเราก็จะไม่ติดโควิดอีกรอบหนึ่งดังนั้นง่ายที่สุดเลยก็ไอใส่ทุกคนจามใส่ทุกคนให้ทุกคนรีบเป็น Covid-19 จะได้หายใช่ไหมครับนั่นเป็นคำตอบที่ดีไหมไม่ดีครับเพราะว่าสมมติว่าทุกคนนะครับ60 ล้านคนในประเทศไทยเป็นพร้อมกันแล้วก็มีคนที่ป่วยหนักหลายคนเตียงในโรงพยาบาลจะพอไหมหมอจะพอไหมที่จะดูแลแค่ปัจจุบันนะครับเป็นแค่หลักพันคุณหมอยังดูแลคนที่ป่วยแทบจะไม่ไหวเลยนะครับสมมุติว่าเป็นทั้งประเทศเนี่ยมันจะหนักขนาดไหนนะครับผมจะกลายเป็นว่ามีคนตายเยอะมากๆเลยมีหนึ่งประเทศนะครับผมที่ใช้วิธีนี้ให้ทุกคนป่วยให้เร็วที่สุดให้พร้อมที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือประเทศฮอลแลนด์ประเทศฮอลแลนด์ใช้สิ่งที่เรียกว่า herd immunity นะครับผมให้คนทั้งประเทศฮอลแลนด์ติดให้เยอะที่สุดเลยเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ของประเทศฮอลแลนด์เขาคิดได้ว่าสมมติว่าประชาชนของฮอลแลนด์ 60% นะครับผม ได้เชื้อโควิดแล้วก็หายแล้ว เหมือนกับว่าโควิดมันจะไม่มีที่ไปในสังคม แล้วมันก็จะตายไปเองนะครับผมแต่หมายความว่าต้องมี 60%ของประเทศฮอลแลนด์เป็นแล้วแล้วหายจากโควิดถึงจะสามารถใช้ herd immunity ได้นะครับผมทำไมฮอลแลนด์ถึงทำได้ล่ะครับฮอลแลนด์สามารถทำได้นะครับเพราะว่าทางการแพทย์ของฮอลแลนด์เนี่ยสูงระดับ top ๆของโลกเลยนะครับผมแล้วก็เตียงพยาบาลต่อประชาชนของประเทศนั้นสูงมากเลยเขาก็เลยมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะกำจัดโควิดได้ก่อนที่คนจะเสียชีวิตไปเยอะนะครับผมแต่ว่าทุกประเทศทำแบบนี้ไม่ได้ถ้างั้นสิ่งที่เราสามารถทำตอนนี้มีอะไรบ้าง อยู่แล้ว <laughs> ห้ามทำสิ่งที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ อย่าจับหน้าตัวเองเด็ดขาดนะครับนั่นคือสิ่งแรกนะครับผมอย่าเอาเชื้อโรคที่ติดกับมือเราไปติดบนหน้าเราเด็ดขาดนะครับ พยายามอย่าแตะต้องหน้าเรา สิ่งต่อไปนะครับผมเราต้องใช้ social distancing นะครับน่าจะได้ยินคำนี้ค่อนข้างเยอะเลย social distancing คืออะไรก็คือการที่เราจะอยู่ห่างจากมนุษย์อีกคนหนึ่งนะครับผมไม่ว่าสมมติว่าเขาจามใส่เราหรือเขาไอใส่เราละอองพวกนี้จะได้ไม่ถึงตัวเรานะครับผมแล้วอีกอย่างก็คืออยากให้ทุกคนอยู่บ้านให้มากที่สุดนะครับการที่เราออกไปเจอคนก็มีโอกาสที่เราจะแพร่โควิดให้คนอื่นได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องล้างมือนะครับผมเวลาล้างมือต้องล้างมือให้ดีๆนะครับ ใช้สบู่อย่าล้างน้ำเปล่านะครับ ใช้สบู่แล้วก็ล้างทั้งมือนะครับผมรวมถึงนิ้วโป้งด้วยหลายคนอาจจะลืมว่าต้องล้างนิ้วโป้งด้วยนะครับผมประมาณนี้ทำแบบนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือโทรศัพท์ครับโทรศัพท์เราเนี่ยจะเป็นที่เก็บเชื้อโรคเยอะมากเลยนะครับทุกครั้งที่เราจับมือถือเราเชื้อโรคที่อยู่บนมือเรานะครับผมก็จะอยู่บนมือถือ และอย่าลืมว่า Covid-19 เนี่ยเชื้อโรคเนี่ยอาจจะอยู่บนพื้นที่ต่างๆ ที่โดนเชื้อไปถึง 2 ชั่วโมงเลยไหมครับว่าสมมติว่าผมจับมือถือของคนอื่นนะสมมติว่าผมจับมือถือของคนอื่นปั๊บเหมือนเอ๊ะขอดูรูปนี้หน่อยนะผมจับเสร็จปั๊บเขาเอามือถืออันนั้น ไปไว้ที่หูเขาก็มีสิทธิ์ติดเชื้อโควิดจากผมได้ ก็เลยแนะนำให้มือถือนะครับผมทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ 70% ตลอดเวลาเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจามหรือว่าไอเนี่ยเราควรจะปิดนะครับผม สมมุติว่าเราไม่มีหน้ากากสมมติเราจะจามหรือไอก็ <coughs> เอาข้อศอกเรามาปิดไว้นะครับผมหรือว่าเอามือเรามาปิดแล้วก็หลังจากนั้นรีบไปล้างมือก่อนที่เราจะไปจับอย่างอื่น แล้วนี่คือข้อดีของการใส่แมสนะครับเราใส่แมสปั๊บเนี่ย <coughs> เวลาเราจามนะครับผมไม่มีอะไรออกมาได้ ละอองทุกอย่างก็จะเก็บไว้บนหน้ากากพวกนี้ไอ้ตรงที่จะเป็นสีของหน้ากากเนี่ยไอ้จุดนี้เราเป็นจุดที่จะเก็บละอองไว้นะครับผมนี่คือเหตุผลที่หน้ากากพวกนี้เราใช้ได้นานไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเก็บละอองพวกเชื้อโรคพวกนี้นะครับผมแต่ผมก็ขอเตือนอย่างหนึ่งว่าแมสพวกนี้นะครับผมสำคัญกับการแพทย์มากๆเลย คนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเขาต้องใช้ของพวกนี้นะครับหมายความว่าเราพยายามอย่ากักตุนของพวกนี้อย่าเก็บเป็นร้อยๆอันมีเท่าที่ใช้ก็โอเคแล้วนะครับหรือว่าเราใช้อันที่แบบซักได้นะครับผมพวกนี้เก็บไว้ให้คุณหมอเขาใช้กันดีกว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่า Covid-19 เนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะถ้าเรามามองดูประวัติศาสตร์นะครับสิ่งที่ผมเรียนในมหาลัยนะครับผมศึกษาเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์ นั่นคือเอกของผมตอนที่ผมอยู่มหาลัยนะครับผมใน generation ของเราของคุณพ่อเราเนี่ยหรือคุณแม่เรานะครับผมยังไม่เคยมีอะไรที่ผมมองแล้วทำลายสังคมได้นะครับผมทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเล็กๆแต่อันนี้เหมือนกับเป็นครั้งแรกที่มันมีอะไรที่มันจะมีความอันตรายต่อสังคมมากเลยถ้าเราย้อนกลับไปนะครับครั้งสุดท้ายที่มันมีไวรัสแบบนี้หรือเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่มันน่ากลัวต่อการทำให้สังคมพังได้จริงๆเนี่ยนั่นก็ต้องย้อนกลับไปปี 1918 นั่นคือ Spanish flu Spanish flu นะครับผมมีอัตราการเสียชีวิต 2% Spanish flu เนี่ยอยู่ในโลกประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับผมแล้วก็ฆ่าไปนะครับผม 20-50 ล้านคนเลย เยอะมาก แต่อันนี้ลืมว่าอัตราการเสียชีวิตแค่ 2% ตอนนี้นะครับผม Covid-19 อัตราการเสียชีวิตของโควิดทั่วโลกนี้อยู่ที่ประมาณ 4.5% ซึ่งจริงๆ แล้วสูงกว่า Spanish flu ในปี 1918 อีก ในอดีตปี 1918 ที่ Spanish flu แพร่เนี่ย การขนของเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหามากนะครับ เพราะแต่ละประเทศเนี่ยเขาเป็นคนสร้างของที่เขาต้องการ แต่ปัจจุบันเหมือนกับโลกตอนนี้มันเล็กลง ประเทศทุกประเทศช่วยๆกันสร้างของนะครับผม ตัวอย่างที่ดีก็คืออย่างเช่นยาส่วนมากเนี่ยมาจากประเทศอินเดีย วัสดุต่างๆเนี่ยมาจากจีน สมมุติว่าจีนล็อกดาวน์ปั๊บ อินเดียก็ไม่ได้ของมา อินเดียก็จะไม่ส่งยาออกไปนะครับผม อย่างที่เกิดขึ้นกับยาพาราที่อินเดียเขาเก็บไว้กับประเทศเขาไม่ได้ส่งออกประเทศอื่น เพราะว่าเขาไม่ได้วัสดุจากประเทศจีน นี่คือตัวอย่างของ logistics ที่ล้มนะครับผมเป็นปัญหาที่สมัยก่อนจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่สมมุติว่าคนเริ่มเสียชีวิตเยอะแล้วประเทศแต่ละประเทศเริ่มล็อกดาวน์เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้ หมายความว่าเราอาจจะขาดแคลนเรื่องอาหารที่มาจากประเทศอื่น หรือว่าเราอาจจะขาดแคลนเรื่องยาที่มาจากประเทศอื่น แล้วลองคิดดูตอนนี้นะครับผม quarantine กันอยู่บ้านเนี่ยแค่เดือนเดียว แต่สมมุติว่าเราต้อง quarantine นานขนาดไหนกว่า 60% ของประเทศไทย จะเป็นโควิดแล้วหายจากโควิดได้อาจจะเป็นระยะ 2 3 4 5 6 7 8 เดือน ลองคิดถึงในอนาคตนะครับผมว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราไม่สามารถออกจากบ้านได้ เราไม่สามารถทำงานได้ สมมุติว่าคนเริ่มไม่มีอะไรกินแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องลองมาคิดถึงของพวกนี้ ผมไม่ได้อยากทำให้ทุกคนเครียดนะครับผมอยากให้มองทางไกล วิธีที่เราจะต่อสู้การเครียดได้คือการเตรียมพร้อมนะครับผมการเตรียมพร้อมมีอะไรบ้าง การเตรียมพร้อมนะครับผมว่าสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับอย่างแรกคือการมีแมสครับแมสที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แมสแบบนี้นะ ถ้าเกิดผมใส่แมสแบบนี้ปั๊บเนี่ยลองเห็นนะว่ามันมีช่องโหว่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับข้างบนข้างล่าง เกิดในอนาคตนะครับ สมมติว่า Covid-19 สามารถที่จะแปลงพันธุ์ของมันได้ แล้วก็สามารถที่อยู่ในอากาศนานขึ้น พวกนี้ไม่ช่วยหรอกสมมติว่ามีคนไอไว้ตรงนี้นะครับเราก็เดินไปแล้ว แล้วเราเดินมาละอองที่อยู่ในอากาศเนี่ยเราสามารถที่จะสูดเข้าไปได้ สิ่งที่เราจะต้องการก็คือสิ่งนี้ครับเขาเรียกว่า respirator ครับ respirator แตกต่างจาก mask ธรรมดายังไง respirator นะครับผมเวลาปิดไปแล้วนะครับลองดูมันจะไม่มีช่องอากาศหมายความว่าเราจะหายใจผ่านรูพวกนี้ที่ทาง mask มีนะครับผมพวกนี้ดีกว่าเลย แล้วก็มันจะช่วยสมมุติว่าโควิดสามารถที่จะแพร่ทางอากาศได้ อันนี้เป็น respirator ของ 3M นะครับผมรุ่น 7500 นะครับสำหรับคนที่อยากซื้อ respirator นะครับผมเดี๋ยวผมขออธิบายนิดหนึ่งถ้าเราจะเห็นเนี่ยอันนี้มันมีรหัสว่า 503 รหัส 750 เนี่ยก็คือเหมือนกับรุ่นของอันนี้ต่อท้ายเบอร์ 3 ก็หมายความว่ามันคือไซส์ L ไซส์ large นะครับผม 7502 คือไซส์ M 7501 คือไซส์ S หมายความว่าอันที่ผมซื้อให้แฟนผมนะครับผมอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมแต่เหมือนกัน 6,200 หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอันนี้คือรุ่น 6,000 นะครับผมเบอร์ 2 หมายความว่าคือไซส์ M ผมแนะนำสำหรับผู้ชายทั่วๆไปนะครับผมไซส์ L น่าจะเป็นกำลังดีนะครับผมสมมุติว่าอยากได้รุ่นนี้แต่อยากได้เป็นไซส์ L ก็ต้องเป็น 6,300 นะครับผมแต่สมมุติว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นเด็กอยากได้รุ่นนี้นะครับผมรุ่นสีน้ำเงินอันนี้แต่อยากได้เป็นไซส์ S นะครับก็ต้องเป็น 7501 หลังจากที่เราซื้อแมสแล้วเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะมากับสิ่งนี้ครับสิ่งกรองแก๊สต่างๆนะครับผมสิ่งนี้จะไม่กรอง Covid-19 นะครับผมหรือว่าไม่ดีเท่ากับแมส N95 เราจะทำยังไงต่อหลังจากนั้นนะครับเราต้องไปซื้อฟิลเตอร์ 5N11 ฟิลเตอร์อันนี้นะครับเป็นฟิลเตอร์ของ 3M ที่จะกรอง N95 ได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะหลังจากที่เราจะเอาฟิลเตอร์ใส่ไว้ตรงนี้แล้วเราก็ต้องมีฝาครอบอีกนะครับผมมันจะมีฝาครอบใส่เข้าไปแล้วก็ฟิลเตอร์จะอยู่ในนี้ผมยังไม่แกะนะครับเพราะว่าฟิลเตอร์แกะปั๊บเราควรจะใช้เลยผมจะแกะในเมื่อที่ผมต้องใช้นะครับผมทั้งหมดจะมี4ชิ้นนะครับก็คือหน้ากากไอตัวกรองแก๊สต่างๆนะครับฟิลเตอร์แล้วก็ที่ครอบตัวกรองแก๊สนะครับผมทั้งหมด4ชิ้นตกละประมาณนะครับประมาณผมซื้อจาก Lazada ประมาณ 2,000 บาทนะครับผมสิ่งต่อมาที่ผมอยากพูดถึงคือการเตรียมพร้อมนะครับผมพวก prepper หรือพวกเตรียมพร้อมฝรั่งเขาจะมีคำพูดกันนะครับ 3B beans bullets band-aids beans คืออะไร beans คือถั่วถั่วคืออะไรถั่วคืออาหารสิ่งที่เราต้องเตรียมคืออาหาร bullets คืออะไร bullets คือกระสุนสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมคือวิธีที่เราจะป้องกันตัวเองแล้วอันที่3คือ band-aid นะครับผมนั่นก็คือพลาสเตอร์พลาสเตอร์หมายความว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลนะอย่างแรกที่เรามาพูดถึงนะครับคือ beans หรือว่าอาหารวิธีที่ผมทำตอนนี้คือผมพยายามจะเก็บอาหารไว้ที่บ้านนะครับผมที่ผมมองไว้เนี่ยก็อาหารพอสำหรับประมาณ1เดือนนะทุกอาทิตย์ผมจะใช้จำนวนเงินหนึ่งที่ผมคิดว่าผมพอที่จะใช้ได้นะครับผมนั่นก็คือสำหรับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะใช้ 1,000 บาททุกอาทิตย์นะครับผมจะไปที่แมคโครหรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับห้างต่างๆหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆแล้วไปซื้ออาหารที่สามารถเก็บได้นั่นคืออาหารอะไรบ้างอย่างเช่นอาหารกระป๋องผลไม้กระป๋องซุปกระป๋องหรือว่าไก่แช่แข็งหรือว่าผักแช่แข็งพวกนี้ผมพยายามจะซื้อทุกอาทิตย์นะครับผม 1,000 บาทแต่ผมรู้สึกว่าโควิดอาทิตย์หน้าไม่ดีขึ้นผมก็จะซื้ออีก 1,000 บาทอาทิตย์ถัดไปโควิดยังไม่ดีขึ้นผมก็จะซื้ออีก 1,000 บาทค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อมันจะได้ไม่ต้องไปกักตุนทีเดียวเลยแล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องมาแย่งจากคนอื่นเขามากเกินไปให้โอกาสทุกคนเขาได้ตักตุนเท่าๆกันเพราะสมมุติว่าผมไปเลยแล้วผมไปซื้อ 10,000 บาท มันจะดูเหมือนขาดใช่ไหมจริงๆมันไม่ได้ขาดหรอกแค่ว่าผมหรือว่าคนอื่นที่แบบว่าไปตักตุนกันเยอะมากนะครับผมก็เลยให้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถซื้อของได้ถ้าเกิดจะตักตุนค่อยๆตักตุนทีละนิดทีละนิดแล้วก็สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งผ่านไปคนที่ติดเชื้อโควิดน้อยลง 50% เฮ้ยเริ่มสบายใจขึ้นแล้วผมก็จะลดลงแทนที่ผมจะซื้อ 1,000 บาท ผมก็ซื้อ 500 บาท ผ่านไปอีกเดือนนึงโฮ้ยเคสโควิดเริ่มขึ้นอีกแล้วผมก็กลับมาซื้อ 1,000 บาท ก็ค่อยปรับไปเรื่อยมันจะได้ไม่หนักกระเป๋าตังค์เราเนาะจะได้ไม่ต้องหนักสังคมอีกด้วยนะครับผมแล้วสิ่งที่เราควรจะต้องมีนะครับก็คืออย่างเช่น พวกผักที่แช่แข็งไก่ที่แช่แข็งของพวกนี้ที่ร่างกายเราต้องการนะครับผมแล้วก็ข้าวด้วย จริงๆแล้วที่สำคัญคือโปรตีนกับผักต่างๆนะครับผมอย่าไปตักตุนแต่มาม่าอย่าไปตักตุนแต่คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะเราต้องกินอะไรที่ครบถ้วนร่างกายเราจะได้แข็งแรง เราจะได้ต่อต้านโควิดได้ สมมุติว่าเราเป็นโควิดเราจะได้ต่อต้านโควิดได้เร็วที่สุดเลย แล้วอีกอย่างที่สำคัญมากคือน้ำครับสมมติคนที่ไม่มีเครื่องกรองน้ำนะครับผมก็แนะนำว่าให้ค่อยๆตักตุนน้ำให้พอสักประมาณ 1-2 เดือน แล้วคนที่มีฟิลเตอร์ล่ะ ผมแนะนำให้ไปซื้อที่เก็บน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดต่างๆ หรือว่าเวลาเราไปซื้อน้ำที่ไหนแล้วเราเก็บขวดไว้ แล้วเราใช้พวกนี้ค่อยๆเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เราก็จะมีน้ำที่ตักตุนได้เป็นเดือนที่เราไม่ต้องแบบว่าออกไปซื้อน้ำเลยนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่มีฟิลเตอร์นะครับผมอย่างต่อไปที่ผมอยากพูดถึงคือ bullets นะครับผมหรือว่ากระสุนสำหรับการป้องกันตัว ต้องเข้าใจนิดนึงว่าบนสังคมเรานะครับผมมีคนที่ชั่วร้าย โจรยังเป็นโจรอยู่ ไม่ว่าก่อนโควิดหรือหลังโควิด สมมติว่ามันเป็นช่วงที่เริ่มหนักแล้วเนี่ยโจรก็จะมากขึ้นนะครับผมหรือว่าสังคมเนี่ยเริ่มจะมีโจรมากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัว ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะ สมมติว่าผ่านไปแล้ว 6 เดือน ทุกคนยังกักดันอยู่ที่บ้าน คนที่ไม่มีตังค์หรือคนที่มีตังค์น้อย ไม่มีเงินออกไปซื้ออาหารแล้ว คนพวกนี้เขาจะไปไหนกันนะก็มีสิทธิ์นะว่าคนพวกนี้อาจจะไปบ้านเฮ้ยบ้านหลังนี้ดูมีตังค์อ่ะต้องมีอาหารแน่เลย หรือว่าโรงเรียนนี้น่าจะมีอาหารเก็บไว้หรือที่ไหนเขาอาจจะบุกรุกเข้าไปเพื่อที่จะไปขโมยอาหาร ไม่ได้ว่ากลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งนะแต่ผมแค่อยากบอกว่าสิ่งแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ เวลาคนมีความต้องการสูง แล้วก็สังคมไม่ช่วยเรานะครับผมก็เลยบอกว่าเราต้องมีวิธีป้องกันตัว วิธีป้องกันตัวคืออะไรบ้างนะครับผมว่าง่ายที่สุดเลยถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านนะครับปืนในนี้เคลียร์แล้วนะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องมีคือปืนนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ป้องกันเราได้สำหรับการป้องกันบ้านผมแนะนำนะครับผมปืน 9 มม เพียงพอนะครับผมหรือว่าใครที่มี SMG นะครับผมที่สามารถยิงลูก 9 มม ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกปืน Kriss Vector เป็นพวก SIG MPX SMG พวกนี้นะครับผมก็ดีมากเลยแต่ง่ายๆสุดเลยนะครับปืนสั้นนะครับผมติดไฟฉายว่าอันนึงเกิดมีโจรเข้ามาตอนคืน เราจะได้ป้องกันตัวได้ ส่วนกระสุนคร่าวๆแล้วกันกระสุนประมาณ 10 กล่องนะครับผมนั่นก็คือประมาณ 500 นัด เราไม่รู้ว่ามันจะหนักขนาดไหน เรามีเผื่อไว้ เราไม่ต้องใช้ดีกว่าต้องใช้ละไม่มี แล้วในอนาคตถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็เอา 500 นัดนี้ไปฝึกยิงปืนที่สนามจะได้ยิงปืนเก่งขึ้นป้องกันตัวดีขึ้นนะครับผมนอกจากนั้นสิ่งที่เราเอาไว้ใช้ป้องกันตัวได้นะครับถ้าเกิดไม่มีปืนหรือไม่อยากซื้อปืนนะครับง่ายสุดคือมีดอย่างเช่นผมก็จะพกไว้ตลอดเวลานะครับมีดอันเล็กแบบนี้ หรือว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านเราอยากพกมีดที่ใหญ่กว่าสำหรับคนที่ไม่อยากใช้ของที่เหมือนกับอันตรายเลยนะผมก็แนะนำ pepper spray นะครับผมหรือว่าสเปรย์พริกไทยนะครับเกิดมีใครเข้ามาใกล้เรานะครับอันนี้ก็ต้องไปเช็คกฎหมายก่อนนะครับแต่ผมว่าเราก็น่าจะมีไว้ได้นะครับสมมติว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเราหรือว่าเข้ามาในบ้านแล้วก็เขาน่าสงสารอะไรก็ได้เขาโดนสเปรย์พริกไทยเขาก็หยุดนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดหาสเปรย์พริกไทยได้สเปรย์พริกไทยก็ค่อนข้างดีเลยสเปรย์พริกไทยที่ผมแนะนำนะครับอย่าซื้ออันที่มันเป็นฟุ้งออกไปนะครับผมซื้ออันที่มันเป็นเส้นยาวๆฉีดเหมือนกับฉีดน้ำไป เพราะว่าอันที่มันเป็นฟุ้งเนี่ยเราสามารถที่ทำให้ตาตัวเองเจ็บได้ นอกจากนั้นนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมีไว้ที่บ้านนะครับผมป้องกันตัวได้ไหมได้ระดับหนึ่งนะครับผมเคยยังทำวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ไฟฉายป้องกันตัวเลย ไฟฉายเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วผมอยากให้ทุกคนใช้ไฟฉายที่ค่อนข้างเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่น ไฟฉายอันนี้นะครับผมใช้แบตเตอรี่ 18650 นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครซื้อไฟฉายพยายามจะซื้อไฟฉายให้ใกล้เคียงที่สุดหรือว่าหาไฟฉายที่มันมีแบตที่ทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นอันนี้คือ Olight M18 Striker นะครับแล้วอันนี้ก็คือ Olight เหมือนกันนะครับผมรุ่น i3T EOS สำหรับใครที่อยากซื้อไฟฉายนะผมแนะนำ Olight เลยนะครับผมเป็นบริษัทไฟฉายที่ค่อนข้างใหม่นะครับผมทุกอย่างอาจจะทำที่จีนนะเป็นแบรนด์จีนนะครับผมแต่คุณภาพดีมากๆเลยตอนนี้ผมก็มี Olight 2 อันแล้วครับอันนี้คืออยู่กับผมตลอดเวลาเลยผมก็จะเหน็บไว้ในกางเกงนะครับผมส่วนอันนี้จะอยู่ในกระเป๋าผมหรือว่าสมมติผมออกไปตอนคืน ผมก็จะเหน็บอันนี้ไว้กระเป๋าข้างหลังอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดสนใจนะครับผมอยากได้ไฟฉาย Olight ติดต่อมาได้นะครับทางโซเชียลมีเดียของ Team Tango ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมช่วยจัดการให้นะครับผมนี่ก็คือไฟฉาย Olight เป็นไฟฉายที่ดีมากๆเลย แล้วก็คุ้มราคาจริง ๆ เลยนะครับผมอย่างเช่น อันนี้ประมาณ 2,000 กว่าบาท อันนี้ผมซื้อมาเป็น 10 ปีแล้วยังใช้ได้ดีเลยนะครับผมส่วนอันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับผมอยู่ที่ประมาณ 600 บาทนะครับอันเล็กๆนะครับผมอันนี้ลูมินต่ำใช้คู่กับปืนก็ได้นะครับสมมุติว่าเรามีไฟฉายบนปืนแล้ว แต่เราอยากดูว่ามันมีเสียงอะไรแปลกๆในบ้านนะครับมีระดับความสว่าง 2 ระดับนะครับอ่อนกับระดับสูง ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมมีระดับสูงมีทั้งหมด 3 ระดับ 1 2 3 นะครับลองไปศึกษาดูว่า Olight มีอะไรบ้างนะครับผมแต่ Olight เป็นบริษัทไฟฉายที่ทำไฟฉายดีมากๆนะครับผมอีกอย่างที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรก็ได้ป้องกันตัว เราควรจะไปหาคนที่สอนเราให้ดีนะครับผมว่าเราควรจะใช้ของพวกนี้ยังไงนะครับผมอย่างเช่นสมมติว่าเรามีปืนไม่ใช่ซื้อปืนแล้วไม่เคยฝึกเลย หรือว่าเรามีมีดเราไม่เคยใช้เลย หรือว่าเรามีไฟฉาย เราไม่รู้จะใช้ยังไงนะครับเราควรจะหาวิธีการใช้มันนะครับสมมติว่าโควิดผ่านไปแล้วนะครับผมตอนนี้รู้แล้วว่าเราต้องมีวิธีป้องกันตัวนะครับผมไปหาอาจารย์ดีๆ แล้วก็ให้เขาสอนเรานะครับเพราะอย่างที่ผมหาอาจารย์แมทมาสอนผมไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฉายป้องกันตัวใช้มีดป้องกันตัว แล้วสิ่งที่ 3 ที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือ Band-Aid หรือว่าวิธี ปฐมพยาบาล ในช่วง crisis หรือว่าช่วงที่มันแบบหนักๆ แบบนี้ สมมติว่ามีคนติดโควิดเยอะแล้วเยอะมากแล้วมีคนโทรเรียก EMS ตลอดเวลา เกิดว่าเราเป็นอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะครับผมสมมุติว่าเราเลือดออกสาหัสมากเลย เราไว้ใจคนอื่นไม่ได้นะครับผมเราต้องไว้ใจตัวเราเอง หมายความว่าเราต้องปฐมพยาบาลเป็น สิ่งที่เราควรจะมีนะครับผมอย่างเช่นที่สิ่งที่ผมพกตลอดเวลาเลยนะครับก็คือ tourniquet tourniquet เนี่ยเราควรจะมีไว้อันนี้ไว้ห้ามเลือดดีมากเลยนะครับใส่ไว้บนสมมุติว่าเราเลือดออกตรงแขนตรงขานะครับผมเราก็จะใช้ tourniquet ได้นะครับผมนอกจากนั้นนะครับเราควรจะมี gauze ค่อนข้างเยอะเลย ผมจะมีแบบนี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราใช้เป็นนะครับผมเราสามารถที่จะหยุดเลือดดีเลยนะครับผมใช้คู่กับ tourniquet แล้วสุดท้ายสิ่งที่เราต้องมีก็คือ bandage ต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นของประเทศอิสราเอลหรือว่าอันนี้จะเป็น emergency trauma bandage อันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับผมอาจจะสมมติว่าเราเลือดออกเยอะหรือว่าเลือดออกที่ต้นขา หลังจากที่เราใส่ tourniquet แล้วเรายัด gauze แล้วนะครับผมค่อยมาแปะอันนี้ทับอีกทีนะผมแนะนำนะถ้าเกิดใครไม่เคยเรียนการปฐมพยาบาลนะครับผมควรเรียนจริงๆมันไม่ค่อยยากเลยสิ่งเล็กๆสามารถช่วยชีวิตได้นะครับผมสมมุติว่าอยากให้ผมเหมือนกับทำวิดีโอเกี่ยวกับพื้นฐานการปฐมพยาบาลต้องทำยังไงบ้างใช้ tourniquet ยังไงใช้ gauze ยังไงถ้าเกิดอยากให้ผมทำแบบนั้นทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราควรมีนะครับก็คือวอนะครับวอเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะตอนนี้เวลาเราสื่อสารกันเนี่ยเราจะใช้มือถือสื่อสารตลอดเวลาใช่ไหมครับสมมุติว่าระบบสื่อสารทางมือถือมันล่มอย่างเงี้ยเราจะสื่อสารกันยังไงนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนมีวออย่างน้อยบ้านหนึ่งสองสามอันนะครับผมหรือว่าสมมติว่ามีเพื่อนบ้านหรือว่ามีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆกันก็มีวอนะครับเพราะว่าอันนี้ก็มีระยะมันไม่ได้ไกลมากมันเป็นระยะกิโลนะครับผมแต่มันก็ช่วยได้ แล้วตอนนี้เราเซตไว้เลยว่า อย่างเช่นผมกับเพื่อนๆนะครับผมที่มีนี้เราจะเซตสัญญาณไว้เลยว่าเบอร์นี้นะครับผมสัญญาณอันนี้ความถี่สัญญาณอันนี้ก็คือของแก๊งเรา แล้วก็สมมุติว่าเกิดมีปัญหาจริงๆนะครับผมเราก็ไปแถวบ้านเพื่อนเราก็พยายามจะติดต่อเขาผ่านสัญญาณตรงนี้เราก็คุยกันว่าถ้าเกิดเรามีอะไรปั๊บเราก็จะจูนเข้าสัญญาณอันนี้ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นวิธีสื่อสารกันแบบ emergency ของเรานะครับผมแบบฉุกเฉินของเรานะครับวันนี้ก็วอก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วอยากให้ทุกคนมีไว้นะครับชาร์จแบตไว้ตลอดเวลาให้มันแบตมันเต็มไว้ตลอดนะครับก็จะดีมากเลย แล้วสิ่งสุดท้ายที่เราควรจะเตรียมพร้อมนะครับคือสิ่งที่เขาเรียกว่า bug out bag หรือว่ากระเป๋าที่เราเอาไว้หนีจากบ้านได้นะครับมันจะเป็นคอนเซปต์เดียวกับที่เรากักตุนไว้ที่บ้านนะครับผม beans bullets bandage นะครับผมแต่อันนี้เราไม่ได้ต้องแบกไปเยอะนะครับใช้พอสักประมาณ 3 วัน แล้วก็ทิ้งไว้ในกระเป๋าเลย นี่ก็จะเป็น bug out bag ของเราเกิดเราต้องออกจากบ้านกระทันหันนะครับอย่างน้อยเรามีวิธีป้องกันตัวเรามีอาหารแล้วเรามีของปฐมพยาบาลพร้อมสำหรับประมาณ 3 วันนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล ที่ผมอยากให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับ Covid-19 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะผมไม่อยากให้ทุกคนแตกตื่น ไม่อยากให้ทุกคนตกใจ ไม่อยากให้ทุกคนกลัวนะครับผม สิ่งพวกนี้จะทำให้เราเครียด เครียดเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอ่อนแอนะครับผมอยากให้ทุกคนแข็งแรงนะครับผมแดนแล้วแดนคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะสู้ความเครียดได้คือการเตรียมพร้อมแดนอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อม ผมอยากให้ความปลอดภัยของทุกคนอยู่ในมือเราเองนะครับผมอยากให้อาหารเราเตรียมพร้อมเอง ผมอยากให้การป้องกันตัวเราป้องกันตัวเอง เราอยากให้ พยาบาลเราพยาบาลตัวเองได้นะครับผมสมมติว่ามีปัญหาอะไรปั๊บสิ่งแรกคือไม่ใช่โทรเรียกตำรวจให้ตำรวจมานะสมมติว่าเขามาไม่ทันนะครับหรือว่าเกิดเลือดออกเยอะเลย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือโทรเรียก EMS จริงๆแล้วเราควรจะปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นได้หรือคนที่เรารักก่อนนะครับผมแล้วสมมติว่าในที่สุด EMS มาอย่างน้อยเราได้ทำมากที่สุดที่เราสามารถทำได้นะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยช่วงนี้นะครับยังไงถ้าเกิดอยากให้ผมทำวิดีโออะไรบ้างเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมสำหรับ Covid-19 นะครับผมทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมนะครับว่าทาง Team Tango เรามีเสื้อนะครับผมอย่างที่บอกนี่คือเป็นเสื้อซีซั่น2นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ pre order ใครที่ติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของ Team Tango เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ว่าเมื่อไหร่เสื้อพวกนี้จะเปิด pre order หรือว่าเมื่อไหร่จะขายนะครับผมแล้วก็เราก็มีซองปืน custom อีกด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจก็โซเชียลมีเดีย Team Tango อยู่ที่นี่นะครับผมทุกคนขอบคุณมากขอให้ทุกคนปลอดภัยมากๆในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับ So smooth smooth is punani peace.